พี่น้อง ลงคำ
มึงเด้อ
ผมจะลงในถ้ำเลยครับ ตอนนี้เราลงในถ้ำ
ช่องเหตุผลเหนือชีวิตกับช่อง คนค้นชีวิตครับของบ่าวก่อนหักครับผมเมื่อนี้ผม เป็นตัวแทนของบ่าวก่อนหักครับผม พาพี่น้องมาเที่ยวธรรมศาสตร์มื่อนี้ ผ่านมาเลยแวะมาเบิง แหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติ เทิงภูเก่าพี่น้องมื่อนี้ โดยมากับ ครับบ่าวโอด ย่างน้ำนาเพิ่นเพิ่นบ่าวพานครับผม ผู้นำทาง ไปเบิ่งถ้ำน้ำลอดมันเป็นจังไดบุ
ซาซาจังเที่ยวต้องคอยนี่ละ
เอาซาซาเอาติ เอาพี่น้องเขาจะได้ไปเบิ่งพร้อมกันผมก็บ่เคยมาจากเที่ยเด้ นี่ติมันเป็นจังที่วะ โอ้ นี่ครับพี่น้องครับผมถ้ำน้ำลอด มันเป็นถ้ำข้างล่างบ่ ดิเอาลงได้อยู่บ่ ห่วยลงได้อยู่แล้วแต่ว่าย่ำขึ้นขึ้นได้บ่ล่ะ จะว่าเด้อ
ไม่ใกล้เลย
จี้ ว่ามันขึ้นบ่ได้ นี่แหละครับพี่น้อง คนอยากมาเบิ่งหลายแต่ว่ามันเป็นทางเขามาที่สลับซับซ้อนจักหน่อย แต่ว่าบ่าวพานเพิ่นเคยมาเพิ่นก็เลยพามา อ๋อลงไปในถ้ำนะครับเอาบ่าวจะลงไป
ตอนนี้กำลังลงไปในถ้ำนะครับเด้อบัดนี้
โอ้
ปลูกเพื่อมันต่อกับปูดอกเดียวที่จะปลูกว่าห้อง
โอ้ย คนสิบ่เหยียบบ่
ฮะว่าเขามาต่อกัน อันบันไดไหม
โอ
บัน้ไดมันมีแต่ปูเดียวดอกเดียวมันต้องเที่ยวดีปินเข้าด้วยนี่แต่ปูดอกเดียวมันหมุนมาพี่
บ่มีแล้ว
มันหมุนที่แต่ปูดอกเดียว
อ๋อครับตอนนี้บ่าวโอดก็เราลงไปครับลงได้บ่ล่ะ
ไว้
ลงนิ่มๆได้บ่แม่นกิโลบุบเด้ โอ้ ลงทำ พี่น้อง ลงทำ
มึงเด้อ
ผมจะลงในถ้ำเลยครับ ตอนนี้เราลงในถ้ำ
เหยียบตะปูดีนะครับ
ครับผมหลังจากผมลงมาเมื่อกี้ครับพี่น้องเกิด ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยครับผม ขาของไม่ครับพี่น้องโอ้
เฮ้ยดูอะไรอะไรกัน
นายปักว่าลงน้ำมั้งครับพี่น้องแต่ว่าเป็นหยังครับผม อ้าวเขาลงมาหอดข้างล่างในถ้ำแล้วครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวนี่ครับบริเวณในถ้ำครับ เดี๋ยวเรา เข้าสิไปเบิ้ง บัก ความสวยงามครับนี่ครับบังวาวพานยืนอยู่ครับพี่น้อง นี่คือถ้ำน้ำลอด ภูเก้าภูพานคำ ของจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
เขาเขาตั้งชื่ออะไรมาแต่แม่บอก
ฉันรักเธอ เธอก็รู้ว่าอยู่เต็มจิต เธอจะคิดรักฉันบ้างไหมน้อง ถ้าเธอคิดรักฉันฉันจะรอ จะไม่ขอรักใครนอกจากเธอ ฉันรักเธอ เธอก็รู้อยู่ว่ารัก สุดจะหักห้ามใจไม่ให้เพ้อ เธอคนเดียวที่รักฉันอยากเจอ อย่าให้ฉันต้องเพ้อหาเธอเลย ไม่เมาเหล้าแต่เรายังเมารัก สุดจะห้ามห้ามจิตคิดถึงไหน ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน ดวงอาทิตย์ไม่เคยจะลืมวัน ดวงจันทร์ไม่เคยจะลืมคืน ทะเลไม่เคยจะลืมคลื่น ตัวฉันนั้นหรือจะลืมเธอ ฉันรักเธอ เธอก็รู้อยู่ว่ารัก สุดจะหักห้ามใจไม่ให้เพ้อ เธอคนเดียวที่รักฉันอยากเจอ อย่าให้ฉันต้องเพ้อหาเธอเลย ไม่เมาเหล้าแต่เรายังเมารัก สุดจะห้ามห้ามจิต